GWM เปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด เทอร์โบชาร์จคู่ จับตาดูให้ดีจะอยู่ในรถรุ่นไหนบ้าง ดูเหมือนว่าปีนี้สำหรับ GWM Great Wall Motor เนี่ยจะอยู่ในช่วงของขาขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวแท้งดีเซล สามร้อย เนี่ยก็มียอดจองให้เพียบเลย ขณะที่ในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยทางด้านของ GWM Great Wall Motor ก็ได้มีการเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับ สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด เทอร์โบชาร์จคู่ นับว่าเป็นเครื่องยนต์ วี แปด รุ่นแรกเลยนะครับที่เขาจะจับไปใส่ในรถยนต์ Super Luxury รุ่นใหม่ที่จับคู่กับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ซึ่งก็อาจจะรวมไปถึงในตระกูลของแท้งด้วย ซึ่งทางด้านของนายเจมส์หยางนะครับหัวหน้าตลาดพวงมาลัยขวาของทางด้าน GWM เนี่ยเขาบอกว่าไอ้เครื่อง วี แปด ตัวนี้เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาครับสำหรับตลาดพวงมาลัยขวา ตลาดพวงมาลัยขวาแน่นอนครับก็มีออสเตรเลียและประเทศไทยเราก็ตลาดพวงมาลัยขวาเหมือนกันนะ ส่วนกำลังและแรงบิดของเครื่องยนต์ วี แปด ตัวนี้นะครับยังไม่ได้รับการเปิดเผยมาแต่อย่างใดนะฮะแต่เขาบอกว่าจะมีรอบหมุนเนี่ยเป็น แปดพัน รอบต่อนาที แล้วก็จะมีระบบฉีดเชื้อเพลิงคู่และปั๊มน้ำมัน ส่วนระบบส่งกำลังแบบไฮบริดนะครับก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยประกบระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นั่นเองนะฮะซึ่งก็รู้จักในชื่ออุตสาหกรรมในรถยนต์ว่าไฮบริด พี ทู นั่นเองนะครับหมายความว่ากำลังส่วนใหญ่เลยเนี่ยมาจากเครื่องยนต์ วี แปด นะครับโดยจะมีมอเตอร์ไฟฟ้านั้นเป็นตัวช่วยเหลือเท่านั้น โดยทางด้านของนายกู่ยูคุนนะครับรองประธาน GWM Tank เนี่ยเขาก็มีความคิดที่มันแปลกออกไปจากคนอื่นๆนะฮะเขาบอกว่าเชื่อว่าพลังงานใหม่เนี่ยอย่างพลังงานไฮบริดหรือว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถมาแทนที่เครื่องยนต์ วี แปด ได้ และนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งนั่นก็คือแท้งสามร้อย HOOK นั่นเองนะครับถือว่าเป็นรถออฟโรด hardcore คันหนึ่งเลยนะครับที่จอดโชว์อยู่ในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับและก็มีโอกาสเนี่ยที่จะได้ติดตั้งเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จคู่ Plug-in Hybrid คิดเล่นๆนะครับถ้าเกิดไอ้เจ้าเครื่อง วี แปด ตัวนี้เนี่ยมาอยู่ในแท้งสามร้อยจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่ากระฉูดครับขนาดเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรไฮบริดธรรมดานะครับที่ผมได้ไปรีวิวมาเนี่ยเกิดคุณเป็นคนที่ขับรถแบบเรียบร้อยนะครับและเกิดคุณไปอยู่ในโหมดสปอร์ตของไอ้แท้งสามร้อยไฮบริดเข้าเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยนะนิสัยคุณจะเปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับซึ่งแท้งสามร้อย HOOK คันนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นพิเศษที่กำลังพัฒนาสำหรับตลาดจีนนะครับสำหรับคำว่า HOOK นะครับเขาก็ตั้งชื่อตามเส้นทางนะ Hook Trail นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเส้นทางออฟโรดผ่านเทือกเขาทางตะวันตกของจีน ส่วนความแตกต่างของแท้งสามร้อย HOOK คันนี้เนี่ยก็ดูเผินๆเหมือนจะมีความสูงมากกว่าแท้งสามร้อยทั่วๆไปแล้วก็มีล้อเป็นแบบ beadlock แล้วก็มียางเป็นแบบคูเปอร์ ซึ่งกันชนหน้าเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันมีความแตกต่างแล้วก็มีการตกแต่งที่ซุ้มล้อด้านหน้าเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแท้งสามร้อย HOOK ที่จอดโชว์ในงานเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์อยู่เนี่ยภายใต้ฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นระบบส่งกำลังแบบไหน แต่มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า Tank สามร้อย HOOK เนี่ยอาจจะมีการวาง V แปด ลงไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Tank สามร้อย HOOK คันนี้เนี่ยอาจจะมีมาจำหน่ายในตลาดออสเตรเลีย แล้วก็เป็นพวงมาลัยขวา ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดเป็นพวงมาลัยขวาแล้วเนี่ยในออสเตรเลียเนี่ยในตลาดประเทศไทยเราเองเนี่ยมีสิทธิ์ไหมที่จะได้แบบนี้เหมือนกัน ซึ่งในตลาดณตอนนี้นะครับสำหรับตระกูลแท้งสามร้อยต่างๆเนี่ยแน่นอนฮะมีให้เลือกเล่นหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบครับเป็นแบบไฮบริดหรือว่าเป็นแบบเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป รวมไปถึงเขาก็มีเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ วี หก ด้วย และ GWM Tank สามร้อย HOOK ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนการทดสอบขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการเปิดตัวขายในตลาดจีนเนี่ยช่วงไหนณตอนไหน อันนี้ต้องคอยติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ